ได้อัดคลิปสักที วันเน็ตมันก็แม่งไม่ได้อัดเลยเน็ตหลุดตลอด เซ็งแท้ เรานี่เล่นอะไรดีเนี่ย เหนื่อย เล่นด่านอะไรดีเล่นด่านอะไรดี เล่นหุ่นเหมือนเดิมอ่ะไม่เล่นแล้วเบื่อ คิดถึง
เออ
ใครมาเอื้อวะ
เอ้ยอย่ามาบัง
โอ้โห
ทำไมมึงชอบเพิ่งผ่านหน้ากันวะ
เทยหัวเกียน
ไอ้ นี่ก็บังยังเลย
ผ่านหน้า
ทำการบล็อกไม้ไปก่อน จะได้ยิงไหมเนี่ย
ห้าตัวรวด
ขอยิงสักตัวสองตัวเถอะ แม่งยิงบอมมากระหน่ำเลย ว้าลูกหมด เร่ง หนังตายอยู่ เฟี้ยงระเบิดเข้าไปกลางดงแล้ว
โอ้โหไฟแม่งชอบบังวะ โดนเป็นสี่ร้อย
ไม่ใส่เลยป่ะเสื้อรุ่นอะ นี่ไม่รู้จะเล่นอะไรเลยครับ เป็นคลิปที่สั้นมากเลย ไม่รู้จะเล่นอะไรเลย เป็นการ login ที่ไวมาก มันไวเกินไป โอ้ยล็อกฟาด นี่เล่น ลบระเบิดมือ ผมไม่เคยเล่นอันนี้ อันนี้ตีหน้าเล่นหน่อย หวังว่าคนจะไม่มีโค้กกันนะ ต้องมีแน่ๆเลยถ้าไปดูอะ เดดแมท เฮ้ย โอ้โห มีนิวเคลียร์ด้วย ผมหน้า โอ้โห เสือป่าไอ้เข้จริงครับ พวกเทพทูก็สามารถเทพในเซิร์ฟนี้ได้ครับ โอ้โห สุกแล้วครับ อินดี้เทพทูครับ ดูแม่งใช้ชุด มันแหลกอะไรวะ อย่าทำเป็นปลาแต่ช็อก สมองใช้ด้วย เอ้า เก็บไม่ได้อีก อะไรเมื่อกี้ยังเห็นอยู่ต่อหน้าตาตาแต่แม่งเก็บไม่ได้ EX โอ้ย โอ้โห โดนเปิดโคกหลอยหลัง ดูดิ แม่งมีแต่ช็อกอะเด็กแม่ง ไม่ได้เก่งอะไรเลย เทพช็อก เกิดมาเพื่อป่า วันไม่ทำอะไรเกิดมาเพื่อป่า เดี๋ยว มานี่ ว้า เย็กนี่มันเกรียนดีจริงๆ เฮ้ยอมตะอยู่เว้ย เละเทะ อ้อตก ไม่แปลกใจเลยทำไมมาถึง อันนี้ได้ตะกอเยอะ จบเลย ทำไมสกอร์เยอะล่ะครับ แค่เป็นคุณเป็นแค่เทพถูคุณก็สามารถได้สกอร์ค่า26 126 <laughs> น้ำวันยิ่งไร้สาระละเกมนี้ จะหมดแล้ว2 วัน กินเข้าไปลูกพ่อ อึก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  นะทำคลิปละ เดี๋ยวแปลงไฟล์อีก จะถึง